สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่กันประจำทุกเช้านะเก้าโมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จูจี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไหมแล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามเราไว้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ เป็นกำลังใจเจ๊ดำและทีมงานง่ายๆนะอย่ารอทุกคนนะจ๊ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวเชียว And you never walk alone You never walk alone. Ale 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 ต่อต้านไม่ได้ก็ต้องเข้าร่วม แสดงความยินดีด้วยนะสำหรับฟังบางดาเดอะคอปทุกคงเลย ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ หรือว่าอีหอยหลอกของเจ๊ดำทุกคงนะก็ยินดีด้วยกับแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ ของพรีอภิมือวามหามนอนจอยโปรเชฟบริการไม่หลงปีไม่ได้จะปีปี ยี่สิบสมัยเก่งมาก แบบปีแรก ตกแล้วไม่ตกแล้วเก่งเข้าไป ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ยินดีด้วยจากใจจริงในฐานะแฟนคู่อริอย่างยูไนเต็ดยินดีกับแฟนลิเวอร์พูลทุกท่านยินดีกับเดอะค็อปทุกคนที่สมหวังในฤดูกาลแรกของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเลยนะจ๊ะ แล้วก็เป็นกุนซือดัตช์คนแรกด้วยที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษนั่นเองนะเอ้ายินดีกับผู้พี่พรีฉลองให้เต็มคราบเลยก็แล้วกัน แล้วมีรถแห่ที่ไหนอย่าลืมมาชวนเจ๊ดำไปขึ้นด้วยเออนะอ่ะยินดีกับลิเวอร์พูลด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะเพราะนั้นผลบอลที่น่าสนใจวันนี้มีคู่เดียวก็คือผู้พี่พรีลิเวอร์พูลถล่มพรรคพลังประชาไก่ทอตแนมฮอตสเปอร์ไปห้าประตูต่อหนึ่งเก็บ สาม แต้มสำคัญ แล้วก็ทำแต้มขาดจากไอ้เป็นใหญ่ไฟเป็นอาร์เซนอลรองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยนะจ๊ะเข้าป้ายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยเวโบ ยินดีด้วย ไว้ชีวิตเจ๊ดำด้วยเด้อ อ่านั่นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ไปต่อกันที่ข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะพวกแกนะสำหรับผู้พิพรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะนำทัพโดยอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนเก่งเนี่ยนะก็ออกมาบอกเลยว่าความมุ่งมั่นของพวกเขาเนี่ยนะปลุกเร้ากันมาตั้งแต่ในห้องแต่งตัวเลยในเกมที่ถล่มสเปอร์ ห้าหนึ่ง ว่าเราจะต้องคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหนที่สองในรอบ ห้า ปีให้ได้ และอย่าไปคิดว่าเป็นหนที่สองในรอบ สามสิบห้า ปีเออว่ะกระตุ้นกันเจ๋งมากเลยนะคืออย่าไปคิดว่าได้ รอบที่ สอง ในรอบ สามสิบห้า ปี แต่ให้คิดว่าได้ครั้งที่ สอง ในรอบ ห้า ปี เจ๋งว่ะเออโดยอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าโดยหัสเดิมแล้วนะครับพ่อจ้าแม่จ๋าบรรดาเดอะคอปทั้งหลายนะครับเนอเนอบอกเลยนะครับมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับตั้งแต่แรกนะครับว่าเราไม่ควรแพ้เกมนี้นะครับเนอทุกคนที่อยู่บนรถบัสพูดตรงกันทุกคนเลยนะครับเนอว่าเราจะไม่ปล่อยให้ทีมพลาดท่าในเกมเกมนี้แน่นอนนะครับเนอและทุกคนเนี่ยหาทางจะเป็นผู้ชนะให้ได้นะครับเนอเนอบอกเลยนะครับเนอภูมิใจเสียเหลือเกินนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะตัวนักเตะนะครับทุกคนเลยนะครับที่อยู่ตรงนี้ที่แอนฟิลด์ด้วยกันนะครับผอ.กีฬาทีมสตาฟของเนอร์นะครับนักกีฬาทุกคนปรบมือให้กับพวกเขาทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่าไปคิดนะครับเนอว่านี่คือการคว้าแชมป์ครั้งที่สองในรอบสามสิบห้าปีให้มองว่าเป็นการคว้าแชมป์ครั้งที่สองในรอบห้าปีจะดีสักกว่านะครับเนอพ่อจ้าแม่จ๋า เออเฮ้ยวิธีคิดเนี่ยเห็นไหม attitude วิธีคิดวิธีการสื่อสารเยี่ยมมากๆเลยนะเออก็จริงด้วยไงเพราะว่าอะไรได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกก็คือ สองพันยี่สิบ ถูกไหมแล้วก็มาได้นี่ปี สองพันยี่สิบห้า เพราะนั้น ห้า ปีได้ สอง สมัยไม่ธรรมดานะอ่ะทีนี้ไปดูอีกมุมน่ารักของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะจ๊ะถ้าจำกันได้เนี่ยจบฤดูกาลที่แล้ว เจ เค เยิร์นคล็อปอดีตกุนซือเดอะดอมวันตำนานของพิพรีลิเวอร์พูลหงส์แดงเนี่ยนะก็ร้องเพลงแล้วก็ส่งต่อพลังงานดีๆไปยังอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็บอกแฟนๆบรรดาเดอะคอปของลิเวอร์พูลทุกคนว่าเฮ้ยอย่าลืมหนุนหลังโค้ชคนนี้ด้วยในการร้องเพลงอาร์เนอร์สล็อตลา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 อะไรก็ว่ากันไปถูกไหมล่าสุดที่แอนฟิลด์หลังจบเกมที่ถล่มสเปอร์ไป ห้าหนึ่ง คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เรียบร้อยเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตเองก็สร้าง moment ที่แบบยอดเยี่ยมมากที่ทำชอบอะไรแบบนี้มากเลยนะเขาบอกว่าเขาหยิบไมค์ขึ้นมาแล้วก็พูดขอบคุณคนนั้นคนนี้ก็ว่ากันไปสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าสิ่งเดียวที่เขาทำได้ตอนนี้คือขอบคุณเยิร์นคล็อปแล้วก็ร้องเพลงให้เยิร์นคล็อปซะอย่างนั้นเนี่ยนะโดยเพลงนี้มาจากวงโอปุสพวกแก Life is Life นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็มาเปลี่ยนเนื้อร้องนิดหน่อยนะเป็นชื่ออาร์เนอร์สล็อตลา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 ใช่ไหมส่วนครั้งนี้เนี่ยนะอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตก็บอกไปถึงว่าสิ่งเดียวนะครับที่เนอร์จะทำนะครับเนอร์นั่นก็คือขอแสดงความกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อพี่ เจ เค นะครับเนอร์แล้วก็ร้องเพลงใส่ไมค์ว่าเยอเกนคลับลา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 เยอเกนคลับลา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 เออก็ร้องเพลงแล้วแฟนแอนฟิลด์ก็ร้องตะเบงเรียกชื่อเยอเกนคลับก็ลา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 ไปด้วยกันนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะแล้วสล็อตเองก็พูดต่อเนื่องเลยก็บอกว่าเนอเนอบอกเลยนะครับว่าสิ่งนี้นะครับเนอที่ทำให้ เจ เค นะครับเป็นที่รักของทุกคนขนาดนี้นะครับเนอไม่ใช่แค่ว่าเขาพาทีมได้แชมป์นะครับเนอแต่เขามีความเป็นมนุษย์เป็นคนที่ดีอย่างสูงเลยนะครับเนอ เอาเป็นว่าหวังว่าฤดูกาลหน้านะครับเพลงพวกนี้จะถูกร้องอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องเป็นชื่อเนอร์ก็ได้นะครับเนอร์แต่ขอให้เป็นชื่อที่เชียร์ให้นักเตะเราสู้เหมือนทุกครั้งก็พอแล้วนะครับเนอร์พ่อจ๋าแม่จ๋า โอ้โหเฉียบเลยนะร้องเพลงขอบคุณเยนคล็อปเหมือนที่เยนคล็อปฝากอาร์เนอร์สลอตให้กับบรรดาเดอะคอปนั่นเอง สุดยอดสุดยอดอันนี้เยี่ยมจริงๆนะ ทีนี้ไปต่อกันที่กัปตันทีมของพวกเขากันบ้างแล้วกันนะจ๊ะ อย่าง Big Virg Virgil เดอะมองฟานไดนั่นเองนะ ก็ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport หลังจบเกม แล้วก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเรียบร้อยเนี่ยนะ เป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ นะจ๊ะ เจ้าตัวบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะเป็นสโมสรที่โคตรจะมีเสน่ห์เลย และเป็นทีมที่น่าหลงไหลใฝ่ฝันที่สุดในโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะจ๊ะหลังเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะต่อสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลต่ออีก สอง ฤดูกาลนะ โดย Big Virg ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกเลยว่า
อืมได้บอกเลย <laughs> นี่คือสโมสรที่สวยงามซะเหลือเกิน <laughs> น่าหลงไหล น่าใฝ่ฝันที่สุดในโลกใบนี้เร็ว เราสมควรได้รับสิ่งนี้ <laughs> แล้วเราจะใช้เวลาอีกสองสามสัปดาห์ สนุกกับสิ่งนี้ไป เก็บความรู้สึกเอาไว้นานๆเลย ได้กับเพื่อนๆเนี่ยนะ อยากจะคว้าแชมป์นี้เพื่อแฟนบอลทุกคนเพื่อบรรดาเดอะค็อปรวมไปถึงเดอะค็อปทั่วโลกเลยรวมไปถึงตัวพวกเรานักเตะสตาฟโค้ชผู้จัดการทีมทุกคนเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องสุดท้ายแล้ว <laughs> เราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองครั้งในรอบห้าปีจ้ะพี่จ๋า
อ่านั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะจ๊ะก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ยกย่องสโมสรลิเวอร์พูลว่าเป็นทีมที่น่าหลงไหลที่สุดในโลกลูกหนังเลยก็ว่าได้นะ วันนี้เนี่ยอะไรก็ชื่นมื่นชื่นมื่นไปหมดนะพวกแกนะรวมไปถึงบังโมด้วยโมซาร่ายักหน้าแล้วก็ยักเอวนะจ๊ะนายจ๋านะในวัย สามสิบสอง ปี สัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลไปอีก สอง ปีเรียบร้อย แล้วก็เพิ่งจะยิงประตูได้อีกนะเป็นจำนวนทั้งหมดเนี่ยตอนนี้รวมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ลูกแล้วทำให้เขาเนี่ยนะกลายเป็นผู้เล่นต่างชาตินะที่นอกสัญชาติอังกฤษเนี่ยที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสูงสุดแซงหน้าเซอร์กุนอาเกโรตำนานดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาของแมนซิตี้ที่ทำไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ลูกเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะเจ้าตัวเนี่ยยิงประตูในนาทีที่ หกสิบสาม เป็นลูก สี่หนึ่ง ก่อนที่สุดท้ายลิเวอร์พูลจะถล่มสเปอร์ไป ห้าหนึ่งเนี่ยนะจ๊ะแล้วก็พาลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ เทียบเท่าอาริตลอดกาลอย่างแมนยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยนะโดยเกียรติยศส่วนตัวของโมซาลาห์ก็คือทำให้เขาตอนนี้ลงเล่นไป สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นัดพวกแกและยิงไป หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประตูก็แซงกุนอาเกโรไป หนึ่ง ลูกแต่ว่าเล่นมากกว่านะเพราะกุนเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ลูกเล่นไป สองร้อยเจ็ดสิบห้า นัดแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจเรื่องนั้นยิงมากกว่าก็ถือว่าทำลายสถิติได้เรียบร้อยนะจ๊ะแล้วถ้านับรวมทุกสัญชาติเนี่ยนะบังโมก็จะขยับมาอยู่อันดับ ห้า ของดาวซัลโวตลอดกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะตามหลังอันดับ สี่ อย่างแอนดี้โคนะที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ลูกซึ่งเหลืออีก สอง ลูกแซงแน่นอนเผื่อแซงในซีซั่นนี้เลยอันดับ สาม เวนวัสซ่าสุกรโลกันรูนี่หรือว่าเสียหมูนะจ๊ะ สองร้อยแปด ประตูนะอันดับ สองแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนกัปตันทีมชาติอังกฤษ สองร้อยสิบสาม ประตูและดาวยิงสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครทำลายได้นั่นคืออารันเชียร์แขกเฮ้อารันเชียเรอร์นะจ๊ะที่ สองร้อยหกสิบ ประตูนั่นเองและประตูนี้ของโมซาร่าก็ทำให้ฤดูกาลนี้เขายิงมาแล้ว ยี่สิบแปด ลูกนะจ๊ะแล้วก็อีก สิบแปด แอสซิสต์นั่นเท่ากับว่ามีส่วนร่วมกับประตูไปทั้งหมด สี่สิบหก ครั้งขาดอีกแค่ สอง ครั้งจะทำลายสถิติมากที่สุดต่อหนึ่งฤดูกาลของอลันเชียเรอร์แล้วก็แอนดี้โคที่เคยทำไว้นั่นเองนะจ๊ะโดยบางโมให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้เขาบอกเลยบอกว่าโอ้ยนี่นะจ๊ะโมบอกเลยนะจ๊ะว่ายักหน้ายักเอวนะจ๊ะนะจ๊ะการได้แชมป์ครั้งนี้นะสำหรับแฟนบอลเนี่ยนะคือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวมากเลยนะจ๊ะเพราะอะไร มันดีกว่าปี สองพันยี่สิบ นะจ๊ะนายจ๋าเราเนี่ยนะจ๊ะนายจ๋ามีกลุ่มคนใหม่ในสโมสรนะจ๊ะและเราคว้าแชมป์ได้อีกครั้งมันแปลว่าอะไรนี่คือพิเศษมากๆเลยอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะพี่อาร์เนอร์เนี่ยนะซื่อสัตย์มากๆเลยเพราะอะไรเขาเป็นคนฮอลแลนด์คนดัตช์ค่อนข้างจะเคร่งเครียดแล้วก็เข้มงวดใช่ไหมจ๊ะนายจ๋าแต่เขากลับทำชีวิตเราให้มันง่ายขึ้นนะจ๊ะนายจ๋าดูจากสถิติได้เลยสถิตินะตอนนี้โมไม่ต้องลงไปยักหน้ายักเอวเล่นเกมรับแล้วนะจ๊ะแท็กติกต่างไปจากเดิมเพราะว่าโมเองเนี่ยนะบอกกับพี่อาร์เนอร์เลยบอกว่าถ้าตราบใดก็ตามให้โมพักในจังหวะเล่นเกมรับโมจะเล่นเกมรุกได้ดีขึ้นและเขาก็รับฟังโมด้วยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะทุกคนต้องได้เกมรับหมดเลยแต่สุดท้ายแล้วเราก็เลี่ยงเพื่อทีมได้เปลี่ยนแท็กติกไปนิดหน่อยนะสร้างความแตกต่างได้รวมไปถึงโมเองก็ยิงประตูและทำแอสซิสต์เพิ่มได้ด้วยนะจ๊ะยักหน้ายักเอวก็ยินดีด้วยนะนี่เป็นความแตกต่างหนึ่งเรื่องนะเพราะอะไรรู้ไหมพวกแกลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ในยุคของเยอร์เกนคล็อปดีมากๆแล้วนะแต่บางทีการเล่นแบบ heavy metal เนี่ยใช้พลังงานเยอะๆบังโมต้องมาช่วยเทรนเล่นเกมรับด้วยมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันคอยคุมจังหวะด้วยนั่นแต่พอเปลี่ยนมาเป็นอาร์เนอร์สล็อตปั๊บเนี่ยไม่ต้องเล่นเลยเกมรับอยู่ข้างบนค้างไว้ข้างบนเลยแล้วเดี๋ยวบอลเดินทางไปหาเพื่อนแจกบอลไปหาทำให้บังโมเนี่ยมี stat ที่โหดมากๆในฤดูกาลนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่ริมติดตั้งของจ่าเม้งซัมเมอร์ฮิลหรือว่ารูเบนอโมริมนะจ๊ะเทรนเนอร์หนวดงามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดนักข่าวก็ถามอีกแล้วว่าเสียใจบ้างหรือเปล่าที่ตัดสินใจมารับงานกลางฤดูกาลรับเผือกร้อนก้อนเบอร์เริ่มที่ชื่อว่าแมนยูไนเต็ดแบบนี้เนี่ยเจ้าตัวบอกว่าไม่เคยเสียใจเลยแม้ว่าผลงานตอนนี้จะไม่ค่อยกระเตื้องขึ้นจากวันแรกที่รับงานเท่าไหร่นะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะจ๊ะยี่สิบสามนัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่อโมริมเข้ามาคุมทีมชนะหกเสมอหกแพ้ไปสิบเอ็ดเกมถือว่าผลงานนี่ก็นะย่ำแย่สุดนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เลยก็ว่าได้นะจ๊ะอ่ะอโมริมก็บอกแบบนี้ว่าเออก็ถ้าให้รู้พูดแล้วลูกก็บอกว่าลูกก็ไม่ได้เสียใจอะไรหรอกก็ไม่เสียใจหรอกเออก็ถ้าถามเมื่อตอน สามสี่ เดือนก่อนนั่นก็มันก็แย่อยู่อ่ะจริงๆแล้วลูกก็อยากจะเริ่มต้นฤดูกาลมากกว่านั้นละเพียงแต่ว่ามันก็จะช่วยเราได้ในอนาคตว่าเออมารับงานตรงนี้ไปเลยแล้วก็เจอความยากลำบากความท้อแท้ความเครียดนั่นละแต่มันใกล้แล้วใกล้จะจบฤดูกาลแล้วนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในอีกอ่าไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะส่งผลจากตรงนี้ไปนั่นละเราก็จะใช้ทุกอย่างที่มีตอนเนี้ยเพื่อต่อยอดไปในปีต่อๆไปเพราะนั้นน่ะความเสียใจมันไม่มีเลยสิ่งที่ดีที่สุดเด็กก็คือสโมสรเนี่ยคือสโมสรที่ดีที่สุดและจุดสูงสุดที่โค้ชคนหนึ่งสามารถไปถึงได้ก็คือที่ทีมนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีความเสียใจใดๆเลยอ่านั่นคือรูเบน อาโมริมเขาว่าไว้แบบนี้นะจ๊ะทีนี้ไปดูกันที่เดอะยัวกันบ้างแล้วกันบรูโน่แฟร์นันโฟคิงนะจ๊ะกัปตันทีมจอมดีเดือดของแมนยูไนเต็ดนะล่าสุดก็ออกให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่เสมอบอร์นมัธหนึ่งต่อหนึ่งทั้งที่เหลือผู้เล่นมากกว่าตั้งแต่นาทีเจ็ดสิบนะที่เอวานเนลสันเนี่ยโดนไล่ออกไปนะจ๊ะแต่สุดท้ายก็ทำได้แค่ตามตีเสมอในช่วงนาที เก้าสิบบวกหก จากประตูของรัสมุสเดอะสกินชิพฮอยลุนเนี่ยนะจ๊ะโดยเดอะยัวบอกเลยว่าถ้าไม่แพ้เนี่ยนะมันก็ยังพอได้อยู่นะแต่ต้องกระตุ้นหน่อยสร้างความอันตรายแล้วต้อง active มากกว่านี้ในการเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายเพื่อทำประตูนั่นเองนะจ๊ะเดอะยัวสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกเลยว่า เรื่องสำคัญเราไม่แพ้บอลหมัดก็โอเคแหละแต่การเล่นในพรีเมียร์ลีกด้วยฟอร์มที่ดีสุด เราต้องควรได้อะไรบางอย่างบ้างสิไม่ใช่ผลลัพธ์แบบนี้ที่เราไม่ต้องการหรอกน้องพยายามกว่านี้ผลักดันกันหน่อยเราดีแล้วที่ยิงได้ประตูหนึ่งแต่เราสร้างโอกาสได้มากกว่านั้นนี่ฮะเราต้องยิงประตูมากกว่านั้นแต่สำหรับเราประตูเดียวไม่เคยพออยู่แล้วต้องดุดันเข้าไปในกรอบเขตโทษต้องพยายามทำให้ได้ทั้งตอนซ้อมตอนแข่งจริงเราต้องเหมือนกันเลยบางครั้งโอกาสเดียวก็ได้ประตูเดียวนั่นแหละแต่บางครั้งยิงไปสิบครั้งสิบห้าครั้งไม่เป็นสักลูกนึงเลยอ่ะเป็นไปได้ไงเราต้องพยายามมากกว่านี้สร้างอันตรายมากกว่านี้ active มากกว่านี้ในกรอบเขตโทษแล้วก็ต้องกล้าหาญด้วยเวลาขึ้นเกมรุกไปอ่ะนอกกรอบในกรอบต้องพยายามให้ดีเฮ้ยอ๋อนั่นคือบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟนนานโฟคิงเขาว่าไว้แบบนี้หลังจากพายูไนเต็ดเก็บหนึ่งคะแนนสำคัญมาจากบอร์นมัธได้นะจ๊ะทีนี้ดูกันที่ตำนานผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างยักษ์เดนสจ๊ะเพื่อนอาจารย์กุ๊กพรีเมียร์ลีกเขาอย่างปีเตอร์ชไมพรเฮ้ปีเตอร์ชไมเคิลนะจ๊ะล่าสุดออกมาปกป้ององเดรเดอะซ่งติงโอนาน่านะผู้รักษาประตูจอมเฟอร์ฟ้าของแมนยูไนเต็ดว่าอย่าไปโทษโอนาน่าคนเดียวเลยเพราะยูไนเต็ดเนี่ยฟอร์มมันห่วยแบบนี้มันต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งทีมแม้ว่าโอนาน่าจะพลาดหรือจะผิดแค่ไหนก็ตามนั่นเองนะจ๊ะโดยชไมเคิลเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าเออเคลื่อนว่ามันเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับทุกคนเลยนะเพราะนั้นถ้าเกิดจะต้องมาจิ้มว่าใครเป็นคนผิดเนี่ยนะมันคงไม่เหมาะเท่าไหร่นะลองย้อนไปดูสิเนี่ยยูไนเต็ดอยู่ตรงไหนนะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะนักเตะก็ไม่ได้มีใครมีช่วงเวลาที่ดีเท่าไหร่นักหรอกเพราะนั้นการเล่นกับยูไนเต็ดมันแตกต่างจากสโมสรอื่นๆนะนะยกตัวอย่างง่ายๆในฐานะโกคนหนึ่งเนี่ยถ้าคุณผิดพลาดเนี่ยนะทุกคนเลยแฟนบอลในโลกใบนี้ก็จะพูดถึงความผิดพลาดนั้นแต่ถ้าคุณเล่นกับสโมสรอื่นแล้วคุณพลาดเนี่ยนะก็เต็มที่ก็ลงหนังสือพิมพ์วันนึงแล้วก็หายไปแต่กับแมนยูไนเต็ดเนี่ยคุณจะโดนพูดถึงเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยนะเพราะนั้นเนี่ยคือความกดดันที่มันจะโดนรายงานไปสู่คนทั่วโลกเราไม่อยากไปโทษใครคนใดคนหนึ่งเพราะยูไนเต็ดก็ไม่มีช่วงเวลาที่ดีทั้งทีมนั่นแหละโอ้ก็ถือว่าพูดตรงไปตรงมาชัดเจนแต่พี่เคิลจ๋าที่ไอโอนาน่ามันพลาดพลาดมันพลาดของมันเองนะพี่นะเอออ่ะทีนี้ไปดูกันที่บอลหมัดกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะโค้ชชาวสเปนคนเก่งอย่างอันโดนีอิราโอล่าเนี่ยก็หงุดหงิดนะเขาบอกว่าเอวานนิวสันเนี่ยไม่ควรโดนใบแดงเลยเพราะจังหวะที่ไปเสียบใส่บังมัดนุแซมัสราวีแบบสองเท้าแบบถอนรากถอนโคนเนี่ยเกิดจากการลื่นนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ว่าไปแล้วแต่มุมมองคนนะแต่อันโดนีอิราโอล่าเขาบอกแบบนี้ว่าเออโหอีบอกเลยว่านี่เป็นการตัดสินที่โหดร้ายเหลือเกินมันก็เป็นเรื่องของ common sense นั่นละทุกคนก็เห็นแล้วนี่ว่าไอ้น้องเอวานนิวสันเนี่ยมันลื่นปัดโถถ้ามองข้ามเรื่องความลื่นไปเนี่ยแม่มันไม่ได้ยกค่าปะทบปะทะอะไรมันสูงเลยไอ้ค่านี่มันต่ำอยู่ที่พื้นนั่นแหละสุดท้ายแล้วผู้ตัดสินก็เป้าใบแดงเนี่ยส่งผลแย่ต่อเกมของเราเลยน่าหงุดหงิดสุดๆเลยแต่ก็นั้นละเดี๋ยวเราจะอุทธรณ์แน่นอนไม่ต้องห่วงเรื่องใบแดงเนี่ยนะมันไม่ควรเป็นใบแดงเลยแล้ว วี อาร์ เนี่ยก็ตัดภาพมุมมานี่มันแย่ที่สุดเลยที่จะต้องโดนอยู่แล้วล่ะถ้าไปฟีดภาพนิ่งแบบนั้นอ่ะเฮ้ยอ่านั่นคืออันโดนีอิราโอล่าหงุดหงิดซะอย่างนั้นแต่ส่วนตัวยะดำนะตั้งแต่จังหวะของไทเลอร์ดำอ่ะตรงนั้นก็ต้องแดงนะอันนี้ส่วนตัวนะจังหวะนี้ของเอเวอร์สันต่อให้จะลื่นอะไรก็ตามถ้าคุณลื่นคุณก็หุบขาคุณก็อะไรก็ได้แต่นี่มันโหเท้ายกไปปะทะข้อเท้าข้างหนึ่งปะทะหัวเข่าอีกข้างหนึ่งนี้ก็เกินเรื่องไปนิดนึงนะต่อให้ลื่นก็ตามนะ อ่ะไปต่อกันที่เป๊ปเดอะโรคจิตกวาร์ดิโอล่านะจ๊ะกุนซือจอมเฮียบจอมโหดจอมแท็กติกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะซึ่งล่าสุดเตรียมจะกล่าวอำลาเควินเดบรอยน์แกกระเทยนะจ๊ะ playmaker วัยสามสิบสามปีในช่วงจบฤดูกาลนี้แล้วเป๊ปยอมรับเลยว่านี่เป็นส่วนที่ยากที่สุดอีกครั้งหนึ่งในอาชีพการคุมทีมของเขาเลยนะโดยเจ้าตัวได้บอกแบบนี้นะจ๊ะหลังจากที่ต้องอำลาเดบรอยน์แกกระเทยที่ค้าแข่งกับซิตี้มาถึงสิบปีนะเขาบอกว่าเออใช่เลยนะพี่นะเป๊ปว่าเราผ่านประสบการณ์มาเยอะด้วยกันมากเลยนะกับนักเตะอย่างเดบรอยน์แกกระเทยนะนะเรามีประสบการณ์กันมากมายเป็นช่วงที่ดีช่วงที่แย่นะถ้าไม่มีพวกนักเตะเหล่านี้เซโกกุนาเกโร่เควินเดบรอยน์แกกระเทยดาบิดซิลบาอะไรแบบนี้เป๊ปคงไม่สามารถสร้างประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานได้หรอกนักเตะมีเข้ามาแล้วออกไปนะเพราะนั้นเนี่ยนักเตะเหล่านี้คือส่วนหนึ่งในชีวิตของเป๊ปเป๊ปรักในการทำงานร่วมกับพวกเขาเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่รู้สึกถึงมันนะนะแน่นอนอ่ะมันทำใจยากแน่ๆมันยากแน่นอนเป๊ปมองแบบนั้นเลยอ่ะก็ถือว่าให้เกียรติเดบรอยน์มากๆเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไปในวัยสามสิบสามปีอาการบาดเจ็บออดแอดออดแอดช่วง สองสาม ปีหลังเนาะแม้ว่าจะโดดเด่นแค่ไหนก็ตามแต่สังขารมันก็ไม่เที่ยงนั่นเองนะจ๊ะสำหรับเควินเดบรอยน์แกกระเทยนะรอดูว่าจะไปอยู่ทีมไหนต่อนะจ๊ะอ้าวไปต่อกันที่อูไนคนอู่ทองเอเมรี่นะจ๊ะเทรนเนอร์ชาวสุพรรณบุรีเฮ้เทรนเนอร์ชาว Spanish ของแอสตันวิลล่านะล่าสุดตกรอบรองชนะเลิศแพ้คริสตัลพาเลซไปเนี่ยนะศูนย์ประตูต่อสามนะจ๊ะก็ออกมายอมรับว่าพาเลซเนี่ยเหมาะแล้วที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศนะแล้วก็มาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ดเนี่ยมีการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเบคอนลูกทุ่งเฮ้ hamstring จะต้องพักหลายสัปดาห์แน่นอนนะอูไนบอกแบบนี้บอกว่าโอ้โหน้องมุ่งเนี่ยเข้าบาดเจ็บอะแล้วก็บาดเจ็บแล้วก็เช็คแล้วก็ไม่น่าจะพร้อมอีกหลายสัปดาห์เลยล่ะหลังจากนี้เราก็ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์พวกนี้เราก็แพ้ในรอบรองชนะเลิศอีกแล้วโอ้โหเราต้องพยายามพัฒนาขึ้นมากกว่าสองปีที่ผ่านมานั่นแหละการคว้าแชมป์ของเราเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่ดังนั้นเป้าหมายของเราหลังจากนี้ก็ไม่ว่าอะไรก็แต่แต่ปีหน้าก็ต้องลุ้นแชมป์กันต่อเราต้องสม่ำเสมอแล้วก็ทำผลงานที่ดีด้วยก็ถือว่าพาเลซเนี่ยผ่านเข้ารอบไปก็ต้องตามนั้นนั่นละก็ยินดีด้วยอ่ะนั่นคืออูไนคนอู่ทองเอเมรี่นะจ๊ะพาทีมมาได้ไกลถึงขนาดนี้เนี่ยแต่ตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกก็ยังลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเหนียวแน่นจนถึงนัดสุดท้ายแน่นอนนะจ๊ะไปดูกันที่วิลเลียมเดอะโรสลอยซาลิบากันบ้างเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฝรั่งเศสวัยยี่สิบสี่ปีของไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นอย่างอาร์เซนอลนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยได้รับการยกย่องมากๆเลยนะว่าเป็นกองหลังที่ดีที่สุดคนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปที่เรียบร้อยรวมไปถึงเป็นกองหลังที่ดีที่สุดหนึ่งในโลกลูกหนังไปแล้วเช่นเดียวกันนะเจ้าตัวก็ถ่อมตัวบอกว่ายังยังไม่ถึงจุดนั้นนะและจะพัฒนาฝีเท้าให้มากขึ้นกว่านี้รอดูพัฒนาการอ่อนนุชลาดกระบังของเขาได้เลยนะจ๊ะโดยซาลิบาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอืมพี่ซาว่าซาก็แหมจะบอกว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดเนี่ยนะแต่มันไม่ขนาดนั้นหรอกพี่นะมันต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งกว่านี้ในอนาคตอะซาว่าซาจะดีขึ้นยิ่งไปอีกนะแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นที่สุดของโลกหรอกพี่ไม่ขนาดนั้นพี่ก็ถือว่าถ่อมเนื้อถ่อมตัวเป็นอย่างดีนะจ๊ะแต่ถ้ามองแล้วนะก็ถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของอาร์เซนอลเลยในช่วง สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมานะอ้าวไปดูกันที่เลียมดีแลบกันบ้างก็แล้วกันนะจ๊ะศูนย์หน้าชาวอังกฤษวัยยี่สิบสองปีของอิปสวิชทาวน์ที่ตกชั้นไปเรียบร้อยเนี่ยนะล่าสุดเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาของเขาทำงานเรียบร้อยนะตอนนี้ที่ สามสิบ ล้านปอนด์นั่นเองนะและจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการตอนนี้มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฐานะการรักเชลซีนะสาธิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเอเวอร์ตันที่สนใจในตัวของเลียมดีแลบนะจ๊ะก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสามสิบ ล้านปอนด์ตรงนี้ใครจะจ่ายให้อิปสวิชแล้วได้ลายเซ็นของเลียมดีแลบไปล่าตะข่ายในฤดูกาลหน้านะจ๊ะย้ำอีกรอบว่าตอนนี้เงื่อนไขการฉีกสัญญาทำงานเรียบร้อยที่ สามสิบ ล้านปอนด์นะปิดท้ายที่เรื่องราวที่หลายคนก็สงสัยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกับการเปลี่ยนผู้รักษาประตูในช่วงท้ายเกมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะจ๊ะที่ส่งพี่แชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินประตูจอมเก่าวัย สี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยลงไปแทนที่นิวเอเทริตนะจ๊ะในช่วงท้ายเกมที่แพ้อัลอาลีในรอบ แปด ทีมสุดท้าย เอ เอฟ ซี Champions League Elite เนี่ยนะศูนย์ประตูต่อสามเนี่ยนะจ๊ะกลายเป็นว่าลุงเนวินนะจ๊ะประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างคุณเนวินชิดชอบเนี่ยก็โพสต์ Facebook ในแฟนเพจลุงเนวินบอกว่าการส่งพี่แชมป์ลงไปเฝ้าเสาเนี่ยนะเพื่อให้เกียรติแล้วก็ตอบแทนความทุ่มเทที่พี่แชมป์ศิวรักษ์เนี่ยทุ่มเทสโมสรมานานกว่า สิบห้า ปีนะจ๊ะโดยเรื่องนี้ลุงเนวินบอกว่าเกียรติประวัติของแชมป์เนี่ยนะมันสำคัญมากการตัดสินใจส่งแชมป์ลงสนามในช่วงท้ายเกมกับอัลอาลีนอกจากผลแข่งขันที่เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ทันนะนะเหตุผลเดียวเลยคือต้องตอบแทนสิ่งที่ศิวรักษ์ทำให้บุรีรัมย์ด้วยการสร้างเกียรติประวัติให้นักบอลคนหนึ่งที่อยู่บุรีรัมย์ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้สู้กับทีมสร้างแชมป์กับทีมมากว่า สามสิบสอง แชมป์เนี่ยเขาคือนักฟุตบอลคนเดียวเลยที่ได้ทุกแชมป์กับบุรีรัมย์นะมีส่วนร่วมต่อทุกชัยชนะทุกความพ่ายแพ้ความสุขความผิดหวังของทีมมันไม่เกินไปหรอกถ้าจะบอกว่าทุกความรู้สึกของแชมป์หล่อหลอมเป็นเนื้อเดียวกับบุรีรัมย์ไปเรียบร้อยมายาวนานกว่า สิบห้า ปีแม้ว่าเวลาในสนามจะไม่ถึง สิบ นาทีแต่ก็เพียงพอแล้วที่ทำให้แชมป์ศิวรักษ์เนี่ยในวัย สี่สิบเอ็ด ปีถูกบันทึกไว้ในฐานะนักฟุตบอลที่มีอายุมากสุดในทัวร์นาเมนต์ เอ ซี แอล Elite รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชียเป็นเกียรติประวัติที่นักฟุตบอลคนหนึ่งควรได้รับจากสโมสรที่เขาร่วมสร้างขึ้นมาในฐานะประธานสโมสรเนี่ยนะลุงพร้อมรับทุกคำวิจารณ์เลยทุกคำตำหนิเลยในการตัดสินใจครั้งนี้นะแต่ตอบแทนความทุ่มเทของแชมป์ศิวรักษ์เทศสูงเนินที่มีให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหวังว่าแฟนบุรีรัมย์จะเข้าใจอะว่ากันไปตามนี้แล้วแต่มุมมองนะจ๊ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์ที่สดใสเหลือเกินสำหรับพวกพรีลิเวอร์พูลทุกคนนะจ๊ะยินดีด้วยอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันกับแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะนะจ๊ะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เลยนะอีเหรอทุกคนนะเหมือนเดิมจ้ะเจอหน้าเจอตาฉันนะก็อวยพรให้กันมีความสุขมากๆแล้วกันในเริ่มต้นสัปดาห์ตรงนี้นะจ๊ะขอให้ต่อยอดความสุขจากวันเสาร์อาทิตย์ที่พักผ่อนมาเต็มที่ใช้มวลความสุขตรงนั้นสร้างความสุขต่อในสัปดาห์นี้ก็แล้วกันนะจ๊ะขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของทุกคนเลยนะเจ๊ดำเอาใจช่วยเสมอขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะและกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้พรุ่งนี้เช้าส่วนวันนี้ไปเว้ยอเลอเลอเล and you never alone alone.